เช้าของวันใหม่ ฉันก็ออกไปหน้าบ้าน ฉันก็ได้รับของฝากมาจากภาคใต้ เป็นพี่สะใภ้ของฉันเอง ว้าว มาลุ้นกันดูซิว่าข้างในมีอะไรมานะ เป็นยังไงบ้างล่ะ ลองเปิดดูสิ เป็นพี่สะใภ้ของแฟนนะคะ โอ้โห ฝากสตอเม็ดโตมาให้เลย เป็นของฝากจากภาคใต้นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชไง มีอะไรนะในนี้ เปิดดูซิ แต่พี่เขาก็โทรมาบอกแล้วแหละว่าเป็นน้ำพริก พี่เขาทำน้ำพริกขาย ทำเยอะทำแยะเลย ที่เหลือก็ส่งให้น้องๆไว้กินที่กรุงเทพ ว้าว ส่งมาให้ตั้งสามถุงเลย มีน้ำพริกอะไรมั่งนะ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นน้ำพริกอะไร ชิมอร่อยหรือไม่อร่อย แต่ฉันว่าต้องอร่อยแน่นอน เพราะว่าพี่เขาเป็นคนทำกับข้าวอร่อย รสชาติเด็ดจัดจ้านอยู่แล้ว อย่างเช่นแกงไตปลานะ พี่เขาทำอร่อยมาก เราเคยไปบ้านเขาครั้งหนึ่ง โอ้โห เขาทำกับข้าวให้กินเยอะแยะมากมาย อร่อยทุกอย่างเลย บ้านพี่เขาก็ทำเครื่องเงินเครื่องถมขายเหมือนกันจ้ะ อย่างเช่นน้ำพริกนี่เขาก็ทำขายหน้าทุเรียนเขาก็กวนทุเรียนขายจ้า พี่เขาเก่งมากๆ ทำได้ทุกอย่าง ฝีมือของเขาดีมาก รสชาติของเขาก็อร่อย ของฝากจากนครศรีธรรมราชนะคะ ร้านโพเสด็จเครื่องถม เดี๋ยวลองชิมแล้ว อร่อยบอกต่อเลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณพี่แอดมากๆเลยนะคะ ส่งน้ำพริกมาให้ตั้งสามถุง สตอฝักโตๆอีกหนึ่งกรัม ขอบคุณมากๆ สบายกระเป๋าไปได้เยอะเลย กินข้าวอร่อยแน่เลย เย็นนี้ก็ว่าจะหุงข้าว เจียวไข่ โปะกับข้าวเสร็จแล้วก็น้ำพริกละลายโลนข้าวคงอร่อยน่าดูเลยค่ะ วางแผนในการกินเรียบร้อยแล้ว อื้อหือ ยังไงก็ขอถ่ายรูปไว้ก่อน อัดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แวะมาทานด้วยกันนะเพื่อนๆ เออ พี่เขาก็โทรมาบอกว่าจะส่งน้ำพริกมาให้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำพริกน่าทานมาก น่าจะอร่อยมากๆด้วยค่ะ ว่าพี่อ่ะเป็นแม่ครัวฝีมือดีรสเด็ดจัดจ้านมากเลยค่ะ ถ้าไม่ฝีมือไม่ดี พี่ชายก็คงไม่ไปอยู่ที่นู่นเลยหรอก แต่งงานแล้วกลับไปอยู่ที่ภาคใต้กับแฟนเขา เพราะพี่เขาเป็นคนจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เขาเป็นพี่สะใภ้ของแฟนเราเอง เดี๋ยวแวะไปกินน้ำพริกก่อนนะคะ ถ้าอร่อยแล้วยังไง เดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังนะคะเพื่อนๆ อ๋อ ลืมไปว่าเราไม่ได้กินคนเดียวนะคะ พี่เขาก็ส่งมาให้เยอะแยะแบบนี้ ก็หวังว่าจะให้น้องๆแบ่งเพื่อนๆกินด้วย เยอะแยะขนาดนี้ใครจะไปทานหมดนะคะ พี่เขาเป็นคนใจดี ส่งมาเยอะแยะเพื่อที่จะให้เราแบ่งกับเพื่อนๆกิน เพื่อนๆก็จะได้กินร่วมกันแบบอร่อยๆ ก็คงจะเจียวไข่ เสร็จแล้วก็เอาน้ำพริกโรย ไข่เจียวโปะ โอ้โห รสชาติมันคงอร่อยน่าดูเลย เพราะว่าเราเคยกินแบบนี้ เคยลองชิมแบบนี้ โอ้โห ขอบอกต่อเลยว่าอร่อยมาก เพื่อนๆ อยากกินไหมล่ะคะ ถ้าอยากกินก็แวะมากินบ้านเราได้เลยนะคะ